สิ่งใดก็ตามที่เราภาคมืดภาคมารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดหรือใดก็ตามนะหรือว่า ภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามนะที่สะกดเอาภูมิต่ำทั้งหลายมาใช้งานเป็นบริวารก็ตาม ใช้มาเพื่อดูดพลังชีวิตก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือใช้ปั่นป่วนนะพลังงานภายในวัดวาศาสนาก็ตามหรือภาย ตามญาติธรรมทั้งหลายนะที่ดูสัจธรรมอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ตาม นะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายในการปิดกั้นจิตในการสะกดจิตในการกักขังจิตทั้งหลายนะปิดจิตปิดใจทั้งหมดทั้งสิ้นปิดกั้นความอารมณ์ความรู้สึก ที่มีต่อภาคส่วนต่างๆนะเพื่อประโยชน์ในการปั่นกระแสก็ตามปั่นหัวก็ตามทั้งหมดทั้งมวลหรือสิ่งใดก็ตามที่ใช้อิทธิฤทธิเดชในการ ดึงเอาปมด้อยปมเด่นทั้งหลายนะดึงเอาความรู้สึกคิดอารมณ์ทั้งหลายของผู้โปรดทั้งหลายนะแล้วก็ผู้คนทั้งหลายเอามาปั่นจิตปั่นใจนะหรือว่าใช้แง่หนึ่งมุมใดก็ตามเนี่ยเพื่อปิดกั้นปิดบังนะตัวเองของผู้ถูกสะกดก็ตามนะให้ออกห่างให้ประมาทปรามาสด่าทอบริพาทใดๆก็ตามต่อพระธรรมนะต่อผู้โปรดสัตว์ก็ตามทีหรือก็ทำให้ก่อให้เกิดความแตกแยกความร้าวฉานนะความ ห่างเหินหมางเมินนะต่อคนในครอบครัวก็ตามนะต่อทีมโปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ก่อให้เกิดความแปลกแยกในความรู้สึกคิดอารมณ์นะหรือว่าใส่ข้อมูลเท็จก็ตามหรือใส่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในการเกลียดจงเกลียดจงชังนะหรือขยะแขยงหรือว่าโกรธแค้นนะผู้โปรดสัตว์บางภาคส่วนก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นที่เคยดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปก็ตามนะหรือว่าไปปิดกั้นการค้าการขายก็ตามปิดกั้นหน้าร้านก็ตามปิดกั้นการมองเห็นก็ทั้งหลายก็ตามนะหรือส่งบริวารทั้งหลายภาคหยาบ ไปปั่นป่วนนะไปก่อความเดือดร้อนรำคาญทั้งหลายก็ตามนะปิดกั้นปิดบังรายรับรายได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าส่งบริวารทั้งหลายไปเพื่อก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในหน้าที่การงานในตำแหน่งทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคาในตัวมันเอง นะการปิดกั้นปิดบังรายรับของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายจนก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้น ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ กลายเป็นนรกวนลูปนะแห่งเอกภาวะของการความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดนะต่อกายวาจาใจใดๆก็ตามนะให้กลายเป็นการความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุดชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ดีผู้สั่งการให้กระทำก็ดีทั้งหมดสิ้น นะให้มีส่วนในการถูกสะกดถูกจองจำกักขังพัฒนาการโดยวิบากแห่งตัวมันเองของแต่ละดวงจิตทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะให้มีส่วนในการสะกดนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ และสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดทั้งหลายนะใช้บารมีผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะไป เผยแพร่พลังงานมืดๆใดๆก็ตามให้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้น นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโสโส ยัง อ้าวหยาดน้ำอ้าวให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด โสโสโส โส